สวัสดีครับ วันนี้ก็เสียงจะรบกวนนิดนึงนะฮะ เพราะว่าอยู่หลังเวที อันนี้ก็มี สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาบอกมาคุยให้ฟังว่า ในการฝึก เล่น improvise หรือในการฝึก เพื่อที่จะต่อยอดสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ให้คิด ง่ายๆว่าเมื่อเรา ได้วลีหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะฮะ ลักษณะอย่างนี้นะฮะ การเล่นแบบ chicken picking นะครับ ก็เป็นสเกล pentatonic ธรรมดา อย่างเงี้ยง่ายๆธรรมดานะครับ ทีนี้เราจะต่อยอดด้วยการเล่น วลีหลัก นะครับ นะครับ ในการในการฝึกต่อยอดเนี่ยสังเกตว่า เวลา นักดนตรีระดับที่เขา ไม่ต้องซ้อมกันเลยนะฮะนัดกันมาเจอกันเนี่ยแล้วเขาต้องการจะเล่น grooving ในทางวลีดนตรีเนี่ยขึ้นมาสักวลีหนึ่ง เขาก็จะมีวลีหลักในการเล่นแบบนี้ นะครับหลังจากนั้นเมื่อเล่นวลีหลักเขาก็จะใส่วลีสร้อยเข้าไป อ่า ครับ ตรงนี้ก็คือสเกล pentatonic นั่นเองนะครับ แล้วในการเล่นแบบนี้เนี่ยในการเล่นแบบ chicken picking เนี่ยนะครับ เห็นไหม งัดขึ้นเป็นเสียงบอด นะยังไม่กด หลังจากลงปุ๊บ มันก็เป็นปุ๊กก๊อกปุ๊กก๊อกเหมือนเสียงไก่นะเขาเรียก chicken มันมีทั้งงัดขึ้นแล้วดีดลง งัดลงลงแล้วดีดขึ้น ลงก่อนหาเป็นเสียงบอดบอด นะครับ นะครับ ในการเล่นแบบนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะการฝึก improvise ในวลีหลัก นะครับ เมื่อสังเกตว่าผมให้วลีหลักขึ้นมาหนึ่งวลี นะครับ ลักษณะการเล่น มันก็ใช้ได้ทั้งโซนที่เป็น major แต่เป็นใช้ minor blue major แต่ในการเล่นก็คือใช้เทคนิคในการเล่นแบบที่บอกก็คือ chicken picking นะครับ โดยการใช้ pick ทั้งงัดขึ้นแล้วปล่อยเสียงลง แล้วลงแล้วปล่อยงัดเสียงขึ้น เราต้องฝึกอย่างนี้ให้ได้นะครับ ถึงจะเล่นลักษณะเทคนิคแบบนี้ได้ ถามว่าเทคนิคแบบนี้ มันจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับการเล่น ในแนวอื่น ได้ไหมนะครับ ผม อ่า เดี๋ยวขอก้มกดก่อนนะฮะ อ่ะ นะครับ นะครับ ในการเล่น เทคนิคแบบนี้มันไปเกี่ยวข้องกับเทคนิคตัวอื่นได้ด้วยนะฮะ อย่างเช่นสมมติเราต้องการเอามาเล่นกับล็อก นะ เมื่อคุณสามารถที่ฝึกเทคนิค chicken picking แบบนี้ได้ดีนะฮะ คุณจะสามารถเล่นกับล็อกได้เยอะแยะไปหมดเลย นะครับ นะครับ คุณจะควบคุมเทคนิคในการใช้ pick ได้อย่างดีนะฮะ ถ้าคุณไม่เคยฝึกเทคนิคในการ งัด แล้วบอร์ดแล้วลง ลงแล้วบอร์ด ลงแล้วงัดขึ้นนะ ก็คือเทคนิคแบบ chicken เนี่ยฮะ คุณก็จะไม่เข้าใจจังหวะสัดส่วนในการยกในการใช้ pick ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมแนะนำเสียง clean เมื่อกี้ให้ดูเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่เอาไปต่อยอดได้เยอะแยะเลย เห็นไหมฮะ ลงบอร์ดขึ้นดัง ขึ้นบอร์ด ลงดังอ่ามันก็จะมีเสียงอุดๆเป็นมิว โดยการใช้นิ้วนะฮะ ทาบลงไปยังไม่กด หลังจากเป็นจังหวะยก ลองไปฝึกดูนะ นะครับ นะครับไม่ยากฮะลองดูฮะเป็นทริคง่ายๆทริคหนึ่งซึ่งใช้งานได้ผลแล้วก็สามารถใช้ได้หลากหลาย วิธีการเล่นมากนะครับ ผม มันมีเสียงรบกวนนะก็อยู่หลังเวทีก็เสร็จสิ้นงานแล้วแหละก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปต่อ ก็คงมีเท่านี้นะสำหรับวันนี้นะครับลองไปฝึกกันดูขอบคุณครับ